It's funny how it all played out. Broken dreams seldom get realized. For me, you were a part of life that escaped and left me outside.
เช้านี้จะออกไปกินที่ร้านอะไรนะลูก หนูอยากไปกินร้านอะไร โคเมดะกับลินาลินาเขายังไม่ได้ไปกินเขาบอกว่าวันก่อนก็ไปกับลิคุแล้ว เขาอยากกินบ้าง
思ったより近くね。車で。
ขับรถมาแป๊บเดียวนะ ไม่ถึง2 นาทีก็ถึงเลยเร็วมาก เขาเปิด7 โมงถึง3 ทุ่ม มีที่นั่งเยอะมาก 98 ที่นั่งเลย และที่จอดรถก็เยอะ อันนี้คือข้อดีนะทำให้เขาขายดี
98？席ある。
คือร้านตามต่างจังหวัดเนี่ยมันต้องมีที่จอดรถเท่านั้นน่ะ ก็สั่ง Morning Set ไปตามระเบียบนะคะ น้ำ1แก้วแล้วก็ปังขนมปัง ถ้ามาหลังเนี้ยประมาณ 10 โมงครึ่งนะจะมีเซตรันจินะก็คือเซตอาหารกลางวัน โอ้จริงๆเซตอาหารกลางวันมันก็น่ากินนะ ราคาก็คือราคา drink บวกกับอาหาร710 เยน ก็1,000 กว่าเยนนะ นี่นะก็ครีมโซดาของมีก็โกโก้ไปค่ะ ไม่รู้จะกินอะไรก็โกโก้อย่างเดียว แล้วก็นี่ขนมปัง แต่แบบอยากสั่งเพิ่มอะไรอีกสักอย่างหนึ่ง ใช่แต่กินไข่ได้เลยลูกกินกับขนมปังก็ได้ แต่ข้อดีร้านนี้คือแบบเราสั่งโกโก้เราได้กินไอติมด้วยเลยนะ soft cream พอดีอยู่ข้างบน แต่ว่าร้านนี้ป้าป่าเขาไม่ค่อยชอบเขาบอกว่า กาแฟไม่อร่อย ร้านเนี้ยลูกป้าป่าเขาชอบร้านแลมปุมากกว่าเพราะว่ากาแฟอร่อยกว่า เขาเน้นกินกาแฟไงแต่มะหม่าไม่ไงมะหม่าร้านไหนก็ได้เน้นกินของ แล้วก็เสริมด้วยโปเตโต้กับไก่นะคะ เขามีซอสมะเขือเทศมาให้ด้วยเขายังชั่วหน่อย เพราะแบบเวลาไปกินที่แมคโดนัลด์เขาไม่มีน้ำซอสแบบอะไรให้แล้วเป็นคนชอบกินแบบ เฟรนช์ฟรายกับจิ้มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อ๋อมีเกลือให้ด้วยเหรอใส่เกลือไหมลูก
多分
เขาน่าจะไม่ใส่มาปะ เขามีเกลือมาแล้วลูกอย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวมันเค็ม แต่ถ้าเป็นริคุกะเหลียวเขาใส่เกลือไปแล้วนะคะเนี่ยแล้วเขาให้มะนาวมาทำไมอ่ะทำไมต้องให้ชอบให้มะนาวมากินกับไก่เนี่ย แล้วเดี๋ยวไปแม็กวาลูอีกแล้วนะคะซื้อของให้ลูกค้าต่อด้วย GU ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปแป๊บเดียวถึง อันนี้ทำอะไรอ่ะ นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
え、だったらさ、
ใช่เลยสองอันสองอัน อันนี้คือมันตัวอะไรเนี่ยมันน่ารักมากเลยหนูรู้จักไหมในโปเกมอน เอ้ยเดี๋ยวก่อนเพราะมันไม่ชอบหนูนะ <laughs> เลือกลายให้พร้อมนะคะว่าลายไหนน่ารักมันแบบว่าลายนี้น่ารัก
これどっちがいい？どっちがいい？とこれこれ、あ、これとこれ。
นี่นะขอมาข้างบนนะร้าน100 เยน เขาจะมาดูอะไรอ่ะ อุ้ยมีเซตอะไรเนี่ยของคุโรมินะคะ ไม่ได้ชอบใช่ไหมลูกหนูไม่ได้ชอบซานริโอไง นี่นะกระเป๋าอันนี้ไหมมันมีตาคือหมาชอบอะไรที่มีตาเลย นี่หนูลองใส่สิมันพอดีพอดีหนูอะ
あれ、ママ、こういうやつあった。
อันนี้ก็แบบประมาณว่าเอาไว้ใส่อะไรนะโทรศัพท์ อันนี้ใส่อะไรอะลูกใส่ขวดเหรอ ไหนบอกจะซื้อยังลบไง
うん。
อ๋อแต่นี้500 เยนนะไม่ใช่100 เยนนะคะถ้าเป็นสไตล์แนวนี้แต่ก็ถูกอยู่ดีแหละ อ่ะมาหาซื้อของไปทำงานประดิษฐ์ที่โรงเรียนนะ
そんなに使わないね。
โอ้โหแค่แบบว่าตัวอะไรอะเขาเรียกฟองน้ำล้างจานก็หลายแบบมาก
うん、あ、うん、
แล้วก็มาที่ร้าน GU กันต่อ
ち、しれち、くる、くるばち。
สำหรับใส่หน้าช่วงนี้ไงลูกไม่งั้นหนูจะ
秋。
แต่หนูไม่เป็นคนขี้หนาวอะ
いいな、暑い。
เสื้อหน้าร้อนไม่มีแล้วนะคะ หนูไม่เอาเนี่ย หนูไม่ใส่กระโปรงแล้วอะ นี่นะเสื้อ
これ。
บางๆสำหรับอากิก็คือใบไม้ร่วงชอบอันนี้เหรอแต่สีดำอ่ะอ๋อมันเป็นนี่ลูกคาบี้ น้ำหมาว่าสีชมพูน่ารักกว่าดูดิน่ารักน่ารัก <laughs> สองตัวเลยลูกสีละตัวโอเค XL ลูก XL ตัวนี้ด้วย
え、やろ。
XL อยู่ข้างหลัง ลีน่าเดินมาบอกว่าอยากได้เสื้อหนัง <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> ชอบแบบนี้เหรอ ก็ได้นะ มันเป็นเสื้อหนัง มันแบบออกแบบมาสไตล์เสื้อหนังไง
え、着れるかわかんない。もう帰るんじゃない。どこにあるの？
มาซื้อเสื้อลูกค้าแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่นะคะ ชีวิตเราก็วนเวียนอยู่แค่นี้ จริงๆมันอยู่ในรัศมีไม่เกินแบบ2กิโลอะ อะไรเหรอ
ワン
เหมือนกระเป๋าเด็กม.ปลายเลยเนาะ แต่ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ราคาแบบไม่แพง เพราะว่ามันเหมือนกับแบบ 1,000 2,000 3,000 ไม่เกินนะ ก็ประมาณเดียวกันกับร้าน GU เนี่ยแหละค่ะ
いや、これ。
เอรู้สึกจะชอบรองเท้าสีนี้
これ欲しい。
ลดราคาหรือเปล่า 8,000 เยน สวยนะหมาว่าสีดูสวยดี
こっち。
อ๋อลีน่าชอบสีนี้เหรอ
こっちがいい。うん。
ก็ใช่แหละลีน่าต้องเป็นแนวเท่ไง ก็สวยนะ แต่ลีน่าเป็นคนที่เข้ากับ Converse มาหมาว่าใส่แบบนี้ก็โอเค ดูเข้าอ่ะเป็นเด็กสไตล์เนี้ยแหละ
いや、これが好き。いや、これ欲しい。
แต่แบบนี้มันใส่ไปโรงเรียนไม่ได้หรือเปล่า
え、
อุ้ยถูกด้วยนะลูก
そうなんだ。
ลดราคาอยู่ ออกมาซื้อทาการากุจิ หรือว่าเขาเรียกอะไรนะลอตเตอรี่ ให้ลูกค้า คือถ้าสั่งตั้งแต่10ใบขึ้นไปสั่งได้ค่ะ 10ใบนี่840บาทไม่รวมส่งไปไทยค่ะ แต่ว่าไม่ได้รับขึ้นเงินนะคะ ต้องเอามาขึ้นเอง อันนี้ค่ะก็จะมีเป็นแพ็ค10แผ่นนะ10ใบ สีแดงนี่เป็นแบบไม่เรียงนะ กับมีสีเขียวแบบเรียง แต่จริงๆแบบไหนก็ได้แหละ ถ้าดวงเราถูกเดี๋ยวมันก็ถูกเอง <laughs> ที่ร้านรองเท้าเพราะลีน่าอยากได้อะเลยมาลอง คือไม่ได้ใส่ถุงเท้ามา เขาก็เลยมีถุงเท้ามาให้ยืมอ่ะ เนี่ยเขาทำขนาดเนี้ย เราจะไม่ซื้อได้ไงอ่ะ <laughs> แล้วก็มาที่เซเว่นค่ะ ก็ดูน่ากินอยู่นะเนี่ย ดูตรงของลดราคา อันเนี้ยใครไม่รู้นึกว่าเป็นของคนนะคะเนี่ย ถ้าไม่มีรูปหมาเนี่ย กลับมาถึงบ้านแล้ว คือเหนื่อย <laughs> ออกไปซื้อของกันแต่เช้า เดี๋ยวหมาจะนั่งทำงานที่บ้านแล้วนะ หนูเพื่อนมาปะเนี่ย โอเค หนูก็นั่งทำกันบ้านอะไรไป พักผ่อนบะ แต่หมายังไม่พักผ่อนหมาต้องทำแพ็คของต่อ สวยอ่ะ เนี่ยแหละนะ รองเท้าที่คู่ควรกับลินนะ
ちょうどいい。
พอดีแล้วมันเป็นทรงที่มันเหมาะกับหนูด้วยแล้วหนูเป็นคนชอบใส่ชุดแบบแนวเท่ไง มันก็จะเข้ากับรองเท้า
さほどけそうだね。
มัดแน่นๆเลยดูนี่นะแล้วไปเปลี่ยนกางเกงทำไมอ่ะกางเกงตัวนั้นน่ารักแล้ว นะ
あれ似合うこれ。
ไม่อันนั้นนะเข้ามากเลยกางเกงตัวที่หนูใส่เมื่อกี้คือเข้ากับตัวนี้อีกเพราะว่ามันเป็นแบบตัวเล็กๆไง ใช่ลูกแต่เหมาะกับกางเกงเมื่อกี้มากกว่าถ้าใส่กางเกงเมื่อกี้มันจะเข้ากับรองเท้าคู่นี้ใช่อันนี้มันกางเกงตัวใหญ่ไง หนูอยากไปไหนล่ะ
どっか行こ
ที่ไหนล่ะ มัมม่าไม่มีไอเดียเลยจะไปไหน
う。うん。
หนูมีที่อยากไปไหม มัมม่าไปกับลิน่ามาตอนเช้าเหนื่อยไง
定食。定食。
เทชขุมันก็ใหญ่ไปว่าของอ่ะมันใหญ่เซ็ตใหญ่ไป
じゃあ。
ไปขึ้นรถไป ส่วนลิน่าเพื่อนมาเล่นที่บ้านนะก็เล่นกับเพื่อนไป คือจะไปร้านคาเฟ่ที่เคยอยากไปหลายรอบแต่ไม่เคยมีที่จอดรถเลยอะค่ะก็เลยมาจอดตรง Family Mart แล้วก็เดินไปแล้วเดี๋ยวกลับมาซื้อของใน Family Mart นี้อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็เดินเข้าไปตรงนี้นะคะไม่ไกลเท่าไหร่อ่ะในประมาณระดับที่เดินได้ แล้วรถนี่เขาเห็นคนเดินเขาจะชะลอแล้วก็เอาตัวออกห่างนะคะ แถวนี้คืออพาร์ตเมนต์เยอะมากค่ะใกล้ๆอีออนเนี่ยค่ะ ใกล้ถึงแล้ว ต้องเป็น ตรงที่มีรถเขากระปิบกระปิบอยู่แน่เลยเขาจะจอดหรืออะไรนั่นไงเขาได้จอด <laughs> คือความจอดมันยากมากอะ นี่ค่ะมาถึงแล้วเข้าทางไหนอะ นี่ร้านชื่อว่าอะไรอะ Contrast หรืออะไร นี่ทางเข้าไหมเนี่ย ทางเข้าทางเข้า อุ๊ยร้านแบบดูเก๋ไก่อาร์ตมาก โหถึงว่าคนเยอะแบบต่างจากข้างนอกมากอะ คือใครไม่เข้ามาไม่รู้นะเป็นแบบเนี้ย มีจำกัดว่าให้อยู่ได้90นาทีนะคะ อันนี้คือก็คือสั่งเป็นเซตนะคะเซตละ 2,000 เยนได้หลายอย่างอยู่เหมือนกัน พิซซ่าแล้วก็อันนี้ริซอตโตะ แล้วก็ได้น้ำด้วยค่ะแล้วก็เค้กสั่งเพิ่มอีกได้2ชิ้น800 เยน แล้วเขาก็มีน้ำแข็งใสซึ่งแบบไม่สั่ง ไม่ค่อยถนัดกินพวกน้ำแข็งใส แล้วก็อันนี้เป็นเซตเค้กนะเค้ก2ชิ้นกับน้ำดื่ม 1,900 เยน น้ำคือแบบเยอะมากเราก็งงเลย เลยสั่งไอทรีเอ๊ะอะไร milk tea ไปแล้วเขามีให้เลือกอีก milk tea อะไรไม่รู้ก็เลือกไป อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของในเซตนะมีสลัดซุปแล้วก็โยเกิร์ตมั้ง เซตพิซซ่าแต่พิซซ่ายังไม่มา พิซซ่าเล็กมากเลยอ่ะ อันนี้ค่ะเซตนี้ 2,000 เยนแล้วก็บวกน้ำดื่มด้วย เอ้ยบวกน้ำ แต่จริงๆตัวเครื่องดื่มเองอย่างเดียวก็แพงนะคะ รวมแล้วก็โอเค ราคาเซตแหละ อือหือนี่ค่ะ น่ากินมาก เป็นอันนี้นะ เป็นเซตนี้ แล้วก็มีน้ำ โทมาโต้ริซอตโต้ แล้วก็ข้างในน่าจะเป็นข้าวไหมคะ ของไอ้ขู่สั่งเป็นเค้กมาอย่างเดียวไม่เป็นข้าว แล้วก็อันนี้เป็นเค้กของบีกับเลโอนะคะ ก็แบบโห ดูสวยอลังมาก อันนี้ก็เป็นชิฟฟ่อนเค้กอยู่ในเซตนะคะ แล้วแบบพุดดิ้งอร่อยมาก และน้ำคือแบบแก้วใหญ่มาก เอ้ยไม่ใช่แก้วใหญ่เขาเรียกอะไร แก้วเรียวมาก มีความกุ้มใจกับน้ำมาก มิลค์ทีแบบมันไม่มีความหวานเลยกินไม่เป็นไง <laughs> กุ้มใจมากกินไม่ได้อะแต่ก็ต้องกินอะฮะทำไงดีนะ มองไปก็ไม่เห็นน้ำตาลเลยอะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย กินไม่ได้อะ แล้วแบบก็สงสัยว่าคนนี้คือใคร แล้วเขาคือคนญี่ปุ่นหรือคนชาติอะไรเนี่ย แล้วทำไมต้องเป็นรูปนี้หรืออะไร <laughs> งงไปหมด แล้วคือตรงนั้นยิ่งงง อันนี้คืออะไร คือจงใจให้เป็นสไตล์นี้หรือว่าเอามาวางๆเฉยๆ แล้วแบบริคุไปเอาน้ำผึ้งมาใส่ให้อ่ะ มันจะได้ไหม <laughs> คือเขาไม่มีน้ำตาลอะไรแต่เขามีน้ำผึ้งให้ งงไปหมด อ๋อ เขาเป็นนักเปียโนอ่ะ นักเปียโนสักคนหนึ่ง แล้วก็อาจจะเป็น artist ด้วย เล่นเปียโนแล้วก็วาดรูปด้วย ชื่อว่าฟูจิโกะ ลูกครึ่งเหรอ แล้วแบบคนที่ร้านนี่คือชอบเขาคนนี้หรือเปล่าหรือยังไง โอ้ย อิ่มมากเกินไป โอ้ เค้ก จริงๆไม่สั่งเค้กก็ได้เพราะว่าข้าวก็อิ่มแล้วอะหนูอย่าเล่นลูก หนูจะกินก็กิน
蜂蜜のうんこかと思ったけど、
อ๋อ
蜂蜜のうんこ意外と美味しかった。
กินน้ำผึ้งเล่น อันนี้เป็นบิลที่เราเอาใบนี้ไปจ่ายนะคะ คือร้านเนี้ยเปิดมาตั้งแต่ปี 2004 20 ปีได้อะ และแบบมัน และแบบเนี่ยเมื่อกี้มีคนนั่งข้าง3คนพ่อแม่ลูก เขาก็เมาส์กันตลอด แล้วเราก็แบบเหมือนเป็นคนครอบครัวเดียวกัน นั่งโต๊ะเดียวกัน แล้วแบบฟังเขาพูดไปหมดทุกเรื่อง <laughs> อาจจะแบบร้านเล็กเนี่ยไม่ค่อยมีความเป็นส่วนตัว แต่ชอบนะดูเป็นแบบคุณยายแบบเท่อะ อุ๊ยร้านแบบเรโทรมาก ข้างหลังเขาก็สวย คือที่นั่งเขาออกแนวแบบว่าคนไม่ได้มาด้วยกันแต่นั่งด้วยกันนะคะ เป็นร้านเขาเรียกว่าร้านลับนะคะเนี่ย อยู่มาหลายปีไม่เคยรู้ว่ามีร้านเนี้ย เพราะว่าขับรถผ่านตลอด <laughs> แล้วดูป้ายอยู่มุมๆตรงเนี้ย แล้วแบบคนก็จอดรถเต็มไง เนี่ยป้ายอยู่นี่ สรุปว่าร้านนี้ก็คิดว่ามาครั้งเดียวอะ <laughs> มาลอง นี่คุณบอกไม่อร่อยนะคะ <laughs> นาซูเบะดีกว่าดูแล้ว แต่แบบร้านนี้เขามีความ SNS ไงคะเพราะว่าคนที่นั่งข้างเราเขาคุยกันเขาบอกว่า เนี่ยเขาดูมาจากในเน็ตนะบอกว่าอะไรนะ น้ำแข็งใสดังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มากินกันพ่อลูกพ่อแม่ลูกสั่งกันคนละน้ำแข็งใสคนละถ้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนี้เป็นตอนบ่ายสามจริงๆมันควรจะไม่ค่อยมีคนนะแต่ร้านเนี้ยมีคนเยอะ แล้วแบบว่าเขาบอกบางทีอะต้องรอชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแบบหรอมันคือจริงๆแล้วอาหารมันอร่อยแหละแต่ก็คือแบบ ก็ประมาณนั้น แต่ก็คืออิ่มเกินไปอ่ะโอ้ยกินเค้กเยอะเกิน เพราะว่าในเซตเองก็แบบโอ้โหมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดแล้วอ่ะ แต่ร้านเนี้ยป้าป่ามาไม่ได้เพราะว่าต้องนั่งร่วมโต๊ะกับทุกคนเหมือนทุกคนมาด้วยกันเป็นเพื่อนกันอย่างนี้เลย ทีนี้เข้าไปซื้อของใน Family Mart แล้วก็กลับบ้านกันค่ะ อ้อด้านฝั่งตรงข้ามนั้นนะคะที่เป็นป้ายสีเขียวๆอันนี้คือเป็นที่จัดงานศพนะคะ แบบดูไม่มีความเป็นเขาเรียกอะไรอะไม่มีความน่ากลัวไม่มีอะไรเลยก็อยู่ในชุมชนปกติแต่จริงๆก็คือแทนวัดอะเผาศพอะไรในนี้ เออลืมล้างรถเลยลูกดูรถสกปรกอีกแล้ว นี่นะนี่ก็เพิ่งกลับมานะไปส่งเพื่อนมา นี่ก็เป็นสายแบบใครมาเล่นที่บ้านต้องไปส่งเขาหมดอะงง
To come around. The journey is not ours to control.
นี่ก็แบบมาใส่เชือกรองเท้าใหม่หมดเลยนะ สมัยเรียนนะมะหมาเรียนมหาลัยอะไดกักเซอะมะหมาก็ใส่แต่รองเท้า Converse นะ ใส่สีอะไรอะสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ชอบ มีหลายสี สวย นี่คือนั่งอยู่ข้างหมาเนี่ยค่ะนั่งเล่นอยู่ข้างนอกบ้านเพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วค่ะ คำว่านั่งก็คือเนี่ยนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงพื้นหน้าบ้านเนี่ยแหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไรนั่ง กุชชี่เขาพาลูกๆมาไว้ในนี้นะคะเป็นที่ของเขา เลยมองไม่ค่อยเห็นลูกหนูเลยอะแต่อ้วนบวมมาก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ จันเน่
It's funny how it all played out. Broken dreams seldom get realized. For me, you were a part of life that escaped and left me outside.